ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เรานั้นให้เกียรติกับบรรดาซอฮาบะห์บรรดาคนในยุคแรกมีหะดีษบทหนึ่งที่รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันซับบะอัศฮาบีฟะอะลัยฮิละนะตุลลอฮ์วัลมาลาอิกะตุวันนาซิอัจมาอีนบันทึกโดยอิหม่ามอัตตบรอนีและท่านอันบานีได้กล่าวว่าหะดีษนี้เป็นหะดีษที่อยู่ในระดับฮัสซันใครก็ตามที่ด่าทอบรรดาซอฮาบะห์บรรดาสานุศิษย์บรรดาผู้ที่อยู่ร่วมเคียงบ่าเคียงไหลกับฉันดังนั้นสำหรับคนที่ด่าทอพวกเขาเขาจะได้รับการละนะการสาปแช่งจากอัลลอฮ์และบรรดามาลิกะห์และบรรดาผู้คนทั้งหลายด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีมานท่านอัตฮาวีท่านได้กล่าวในหนังสือของท่านในหนังสืออะกีดะติอะลิสุนนะวัลญะมาอะห์ท่านได้กล่าวว่านูฮิบบุอัศฮาบิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจำเป็นที่จะต้องรักบรรดาบรรพชนในอดีตนั่นก็คือคนที่อยู่ร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม